สำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรสาขาจังหวัดมีภาระหน้าที่สองเรื่องนะคะ ก็คือหนึ่งเรื่องการฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร สองเรื่องการจัดการหนี้ของเกษตรกร เรื่องการฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรนะคะ เราจะมีงบประมาณสนับสนุนให้กับองค์กรเกษตรกรนะคะ โดยมีเงินอุดหนุนให้องค์กรเกษตรกร เพื่อไปสร้างความเข้มแข็งขององค์กรนะคะ แล้วก็มีเงินกู้ยืมสำหรับองค์กรที่เข้มแข็งแล้วก็สามารถที่จะกู้ยืมเพื่อไปประกอบอาชีพของเกษตรกรได้นะคะส่วนเรื่องของหนี้สินของเกษตรกรนี่เราจะช่วยเหลือซื้อหนี้จากเจ้าหนี้ของเกษตรกรมาไว้ที่สำนักงานกองทุนฟื้นฟู ซึ่งหนี้เหล่านี้ต้องเป็นหนี้ในระบบเพื่อการเกษตรนะคะ เช่นเป็นหนี้ของธกส หนี้สหกรณ์ ส่วนหนี้ของธนาคารพาณิชย์ต่างๆเนี่ยค่ะ วัตถุประสงค์ต้องเพื่อกู้ยืมเพื่อการเกษตรเท่านั้น เมื่อเกษตรกรได้รับการอนุมัติให้จัดการหนี้ได้นะคะ ถ้าเป็นกรณีหนี้ของสหกรณ์นะคะ สำนักงานสาขาก็จะไปประสานที่สหกรณ์นะคะ เพื่อซื้อหนี้โดยซื้อต้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ บวกดอกเบี้ย เจ็ดจุดห้า นะคะ เกษตรกรจะมาเป็นหนี้กับกองทุนฟื้นฟูนะคะ โดยผ่อนชำระ ห้า ปีขึ้นไประยะเวลาไม่เกิน ยี่สิบห้า ปีนะคะ แล้วกองทุนฟื้นฟูจะโอนหลักประกันมาไว้ที่กองทุนฟื้นฟูเป็นการรักษาที่ดินของเกษตรกรไว้ เมื่อเกษตรกรชำระครบหมดตามที่กำหนดไว้แล้วนะคะ เราก็จะโอนหลักประกันคืนให้เกษตรกรนะคะ โดยการดำเนินการทั้งหมดนี้จะไม่มีการเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น เกษตรกรสามารถที่จะมาแจ้งความประสงค์ขอขึ้นทะเบียนหนี้ที่สำนักงานนะคะ วัตถุประสงค์ของเกษตรกรมาเขียนแบบฟอร์มขอขึ้นทะเบียนหนี้ก็คือจะมีรายละเอียดของหนี้เฉพาะบุคคล แล้วก็เมื่อดำเนินการเสร็จแล้วสำนักงานก็จะนำเสนอคณะอนุกรรมการนะคะ เมื่อองค์กรแจ้งความประสงค์ไว้ที่สำนักงานสาขานะคะ สำนักงานสาขาก็จะลงพื้นที่พร้อมกับวิทยากรกระบวนการนะคะ เพื่อจัดทำแผนและโครงการเสนอขอรับงบสนับสนุนนะคะ โดยองค์กรจะต้องจัดเตรียมสมาชิก สิบห้า คน แล้วสำนักงานสาขาเนี่ยจะลงไปเพื่อพาเกษตรกรนะคะ เขียนแผนและโครงการนะคะ ส่วนโครงการก็คือเป็นโครงการที่เกษตรกรต้องการที่จะดำเนินการนะคะ อาจจะเป็นการปลูกเลี้ยง เช่นปลูกหญ้าเนเปีย หรือเลี้ยงสัตว์นะคะ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ต่างๆนะคะ ซึ่งสมาชิกก็จะระดมความคิดกันว่าจะดำเนินการทำโครงการอะไรนะคะ แล้วเมื่อสำนักงานสาขาดำเนินการช่วยองค์กรเกษตรกรทำแผนและโครงการสำเร็จแล้วนะคะ สำนักงานสาขาก็จะนำเสนอโครงการนี้สู่คณะอนุกรรมการจังหวัดเพื่อประเมินความเข้มแข็งขององค์กรนะคะ แล้วก็ส่งต่อไปที่สำนักงานฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรนะคะ เพื่อพิจารณาอนุมัติโครงการเงินอุดหนุนก็จะเป็นการเสร็จตามขั้นตอน
ครับผมนายวิไลบุญมุกกลุ่มเกษตรกรทำนาบ้านปอกปะข้าวตำบลดอนโองอำเภอโพธิ์ไชยจังหวัดร้อยเอ็ดเคยติดตามมาเที่ยหนึ่งแต่ว่าเสียปานใดอ่าระยะหนึ่งบัดนี้ไปลงผิดลงถูกว่าบัดนี้ได้เข้ามาเต็มที่ทีมงานก็เจ้าพากันบอกว่าเฮาไปหันไปนี่ได้จับกลุ่มกันมาทางกองทุนทั่วก็ไปประชุมจับกลุ่มกันเพิ่นว่าเอาห้าสิบคนขึ้นไปจังเป็นกลุ่มหนึ่งได้ได้จัดกลุ่มมาตอนแรกก็เสียแน่บ่เสียแน่แต่ว่าเคยไปหลายหม่องแล้วบ่มีบ่มีสำนักงานไหมเอาใจเฮียนเจ้าของสำนักงานลงผิดลงถูกวันนี้แม่นี่มาส่งเอกสารส่งสำนักงานกองทุนฟื้นฟูได้งบประมาณไอ้เงินกู้ยืมได้ สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทไปซื้องัวไปเก้าโตได้ตั้งปีหกห้าได้หนึ่งเพิ่นเป็นกันเองกับกลุ่มสมาชิกแล้วก็สองให้เงินอุดหนุนก็ช่วยให้ความรู้เกี่ยวกับกลุ่มของเจ้าของว่าให้ต่อยอดไปให้เฮ็ดจริงทำจริงสิแหมครับลางคนไปได้เงินไปแล้วไปซื้องัวก็บ่ได้งัวจังซี่แหมครับแต่ว่ากลุ่มของผมนี่กลุ่มเกษตรกรทำนาบ้านป่าปะขาวนี่ได้งัวมาสุโตอยู่บ้านผมนี่อยู่บ้านรู้จักหมดสุคนแต่ว่าเขาจะตั้งกลุ่มใหม่แต่ก็กลุ่มตั้งบ่ได้เพราะว่าอยู่นี่ก็ห้าสิบคนแล้วตั้งกลุ่มใหม่ก็ตั้งยากอยู่เพราะว่าผู้ลางคนก็บ่เสียเปลี่ยนไปหลายครับหนึ่งแต่กี้ไปซื้องัวมาเอาเงินเจ้าของไปซื้ออันนี้เงินยืมไปซื้อแต่ว่าสองปีแรกเพิ่นบ่ได้เก็บคืนไหมครับปีที่สามจึงได้เก็บคืนเจ็ดปีจึงได้คืนมันไปผมจ่ายปีละ เจ็ดพัน ห้าปี สามหมื่นห้าพัน โดยไม่มีดอกเบี้ยครับเอาแต่ต้นขึ้นอย่างเดียวนี่พอใจตรงนี้แหละครับ ครับครับครับขอบคุณหลายๆครับ สามหมื่นบาทครับ
สามหมื่น
ครับโครงการปลูกหญ้าปลูกหญ้าเนเปีย
ค่ะ
ได้ห้าหมื่นบาทจากโครงการผักบุ้งแก้วค่ะ
เห็นเพิ่นส่งเจ้าหน้าที่ส่งข่าวไปว่าห้าหมื่นว่าซั่น
ห้าหมื่น
สำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร มุ่งมั่นเคียงข้างเกษตรกรไทย เพื่อเสริมสร้างความมั่นคงและความยั่งยืนของชุมชนเกษตรกร